สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ การสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์กันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลขแปดได้เดินนำหน้าลัคนาไปนะครับไปอยู่เป็นศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนาถือว่ามีแรงโน้มเอียงแรงชักจูงที่ตัวเราเองนั้นจะไปโฟกัสในเรื่องของผลประโยชน์รายได้นะครับหรือการทำเงินการทำงานมากขึ้นนั่นเองเนาะก็ทำให้ชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์นั้นมีแรงคิดแรงทะเยอทะยานกับในเรื่องของการที่อยากจะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนั่นเองเนาะประกอบกับดาว ราหูกุมกับดาวอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมนะครับก็อาจจะทำให้เกิดภาวะของความรู้สึกที่ค่อนข้างดูแบบจริงจังนะครับกับในเรื่องของการหาเงินหาทองหาผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ประกอบกับอีกหนึ่งนัยยะสำคัญคือดาวเสาร์นะครับมาจากภพเรือนวินาศเนี่ยโคจรเข้ามาทับลัคร่วมกลุ่มกับดาวเกตด้วยทำให้ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นั้นได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆกับในเรื่องของการที่มีอนาคตกับการได้รับ โอกาสดีๆเพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับเวลาโคจรกุมลัคนาของชาวกุมภ์เนี่ยเขาเรียกว่าได้ได้นระเอกเกณฑ์นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือได้องค์เกณฑ์นะครับดาวเสาร์เนี่ยได้องค์เกณฑ์เป็นความมั่นคงความเข้มแข็งความถาวรกับในเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตของคุณมากขึ้นแต่ดาวเสาร์น่ะมาจากภพเรือนวินาศนะหรือวินาศนั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้ชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างฉับพลันและอาจจะต้องมีโอกาสของการที่ เขาเรียกว่าได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับหรือได้ดีกับในเรื่องของออนไลน์จะประสบความสำเร็จดีและมีดาวเกตเข้ามาทับเนี่ยทำให้ชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์อาจจะมีโอกาสของการคิดการกระทำในบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างดูรอบคอบก็รอบคอบเกินไปนะครับคิด วางแผนก็วางแผนเยอะเกินไปนะครับพูดง่ายๆคือทำอะไร overload ไปทุกอย่างเลย over ไปทุกอย่างนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเพราะดวงดาวเขาบอกเนาะว่าเราจะคิดเราจะทำเราจะวางแผนอะไรเนี่ยมักจะทำอะไรที่มันดูแบบ มากเกินกว่า ปกตินะครับ เพราะว่าดาวเกตสุริยะเนี่ยโคจรมากระตุ้น มันทำให้เรามีความรู้สึกวิอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับทำอะไรแล้วค่อนข้างดูจริงจังกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นทวีคูณ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ชาวกุมภ์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะความเครียดนะครับ หรือว่าไมเกรน สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นค่อนข้างดูมีปัญหากับเรื่องสุขภาพได้เช่นกันนะครับ ลองไป ผ่อนคลายนะครับ หรือว่าลองไปแบบฝังเข็มนะครับ หรือว่าไป เที่ยวเปิดหูเปิดตาก็น่าจะช่วยบรรเทาตรงนี้ได้บ้างนะครับ ทีนี้เราไปกันต่อในเรื่องของ อ่าการ การเงินใช่ไหมครับ การเงินของคุณนะครับก็คือราศีมีนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนั่นเอง ช่วงนี้ดาวน่ะจะชุมนุมกันอยู่ในเรือนพันธุมีทั้งหมดห้าดวงเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากับดาวกองกันอยู่ในเรือนพันธุต้องระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินชีวิตอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถามว่ามันแย่มากไหม ไม่แย่มากหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นดาวสุปเคราะห์หรือเป็นดาวที่ถูกกันซะส่วนใหญ่ มันก็จะผิดกันแค่ดาวมฤตยูแค่ดวงเดียว ดังนั้นเนี่ยชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมอย่าเพิ่งคาดหวัง หรืออย่าเพิ่งแบบ ทำอะไรแล้วเหมือนกับ ต้องการเอาแบบบรรทัดฐานของความคิดหรือการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยนะครับมาเป็นตัวตั้ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพันธุเนี่ย เป็นเรือนแห่งความมั่นคง มันก็เลยอาจจะทำให้เราอยากจะมีความมั่นคงเร็วๆ อยากจะมีความสำเร็จเร็วๆ มันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูซีเรียสจริงจังเนาะ ประมาณนี้มันจะต่อเนื่องและเชื่อมโยงกับดาวการเงิน แล้วก็ดาว ที่ทับลัคนาของคุณ การเงินเนี่ยมันถือว่าต่อยอดพัฒนาดี บางคนอาจจะเอาเงินเนี่ยนะครับไป ลงทุนในการซื้อบ้าน ซื้ออสังหา หรือว่าซื้อคอนโด ซื้อรถอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อความมั่นคงของชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ บางคนอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ค่อนข้างดี แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันอย่าซีเรียสเกินไปนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำกันบ้าง ดาวพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะเนี่ยแปลว่าสังคมแล้วก็เพื่อนร่วม งานหรือว่าเพื่อนพ้องของเรา เป็นดาวคู่มิตรในเรื่องของธาตุน้ำ แปลว่าชาวกุมลัคนากุมนั้นมีเสน่ห์มากนะครับ ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากวงสังคมแล้ว โดดเด่นกับวงสังคมแล้วยังมีเพื่อนนะครับ พี่น้องคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมนะ คิดอะไรทำอะไรก็มักจะดูมีคนแบบ เอออตามเรามากขึ้นนะครับ เหมือนกับให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวคุณดีขึ้น อะไรประมาณนี้เช่นกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบมี ความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นสิ่งที่ดีกับตัวตนของความรู้สึกที่ต่อตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนการเงินแสดงว่าชาวกุมภ์เนี่ยการงานสัมพันธ์กับการเงินและเป็นดาวคู่ธาตุลมค่อนข้างดูจริงจังแล้วก็ค่อนข้างดูมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยในช่วงนี้หรือมีเกณฑ์ของการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องการงานกับผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะสร้างในเรื่องของการงานที่ดีแล้วเราก็จะได้รับผลตอบแทนผลตอบรับในสิ่งที่ดีเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการทำเงินทำรายได้นะครับค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการส่งเสริมและก็สนับสนุนที่ดีเดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายเข้าไปสู่ในตำแหน่งเรือนสหัชชะและเป็นตำแหน่งเกษตรบดีจะทำให้การงานของชาวกุมและคณะกุมนั้นเกิดความมั่นคงความเข้มแข็งและมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ สิ่งดีๆตามมาภายหลังเดี๋ยวเรามาอัปเดตในช่วงเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุถือว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูโอเคนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวคู่มิตรแต่ก็มีดาวมฤตยูเนี่ยโคจรขัดอยู่ด้วยมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างที่จะเหมือนกับ on off นิดนึงตอนดีก็ดีดีนะครับตอนเวลานิ่งเงียบห่างมันก็ห่างไปบ้างอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกในช่วงนี้สักพักหนึ่งนะครับรอให้ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรมาอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับถึงจะแล้วก็เป็นตำแหน่งสุภะถึงจะเป็นอะไรที่ลุ่งพุ่งแรงมากๆแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ภพเรือนปุตตะพูดผิดครับอยู่ในภพเรือนปุตตะนะก็จะมีโอกาสของความรักความสุขความหวังสิ่งดีๆต่อใจความรู้สึกดีๆนะครับตอนนี้มันก็ถือว่าโอเคแหละแต่แค่อย่าคาดหวังเกินไปค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะครับความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสความรักที่ดีงามความรักที่มีการเปลี่ยนผ่านหลายๆสิ่งเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จหรือความมั่นคงหรือคอมมิตเมนต์กันในอนาคตนะครับถือว่ามีอนาคตที่ดีหรือมีการตอบรับตอบโจทย์กันและกันเข้าขากันได้ดีขึ้นเห็นใจกันดีขึ้นมีความรักมีแรงดึงดูดมีแรง passion ต่อกันค่อนข้างดีเช่นกันนะครับแต่มันจะดีมากๆน่าจะเป็นในช่วงของเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ